คลิปนี้มาดูสวนปาล์มของคุณระรื่นจ่าประภัย อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ปาล์ม สี่ร้อย ต้นอายุ สาม ปีค่ะ เริ่มใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ได้ สาม เดือน จากการแนะนำของเพื่อน หลังจากใช้มาก็เห็นผลดีคือตัดได้มากขึ้น สี่ เที่ยวขึ้นไปค่ะ ซึ่งก่อนใช้คู่หูตัดได้ไม่เกิน สาม เที่ยวรถไถ หลังจากใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ตัวเมียมีมากขึ้น ตัวผู้ก็น้อยลง ทลายใหญ่ ลูกใหญ่ น้ำหนักดี ใบสวยสีเขียวขึ้น ก่อนใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ตัด หนึ่ง เที่ยวขายได้ สามถึงสี่พัน บาทค่ะ หลังใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ขายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไป ได้ราคาดีค่ะ ปาล์ม สี่ร้อย ต้น พี่รื่นใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ สาม ถัง ถังละ หนึ่งพัน ลิตรค่ะ ก็เท่ากับว่าทั้งแปลงใช้คู่หู สาม ชุด ครั้งแรกที่ซื้อรู้สึกว่าแพง แต่พอใช้แล้วเห็นผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ได้ราคาดีก็รู้สึกคุ้มค่ามากค่ะ ไม่แพงอย่างที่คิด ตัดสินใจค่ะ มาลองใช้ดูคู่หูเวิลด์แพลนท์ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ดูคลิปเต็มที่ลิงก์ข้างบน สั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ กดถูกใจกดแชร์เพจ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube ดูข้อมูลใหม่ๆของมาริวันนะคะ มาริวันออนไลน์จัดส่งทั่วไทยไม่รอช้าค่ะ